สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 16 ตุลาคม 2563 บริการให้คำปรึกษากฎหมายด้านแรงงาน รวม 23 ครั้ง 39 ราย ลูกจ้างยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงาน รวม 2 ราย ร้องทุกข์ในเรื่องของค่าจ้าง และค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า สิทธิประโยชน์ที่ยื่นรวมเป็นเงินจำนวน 50,238 บาท 33 สตางค์ เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2563 เวลา 7 นาฬิกา
นายวิทยมิตร โรจนดิษฐ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล พิธีวางพวงมาลาและถวายบังคม เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จากนั้นเวลา 19:19 น.ร่วมพิธีจุดเทียนและยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 89 วินาที เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันน้อยใหญ่นานับประการ ทรงทุ่มเทพระวรกายและพระสติปัญญา คิดค้นโครงการในพระราชดำริหลายพันโครงการ ยังประโยชน์สุขให้แก่พสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า และประเทศชาติตราบจนถึงปัจจุบัน ณ โรงยิมเนเซียมจังหวัดราชบุรี
เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2563
นายวิทยมิตร โรจนดิษฐ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ร่วมเป็นเกียรติและต้อนรับนายประกอบวงศ์มณีรุ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off Healthy Thailand เพื่อผู้ประกันตน วัคซีนไข้หวัดใหญ่เพื่อผู้ประกันตนวัน 50 ปี จัดโดยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดราชบุรี ณ โรงพยาบาลโพธาราม จังหวัดราชบุรี
เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2563
นายวิทยมิตร โรจนดิษฐ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ ตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีจำนวน 2 แห่ง พนักงานตรวจแรงงานได้ชี้แจงข้อกฎหมายด้านแรงงานมาตรา 75 ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 ให้นายจ้างทราบ
เพื่อปฏิบัติให้ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนด
ประชาสัมพันธ์โครงการส่งเสริมการเลิกจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่โดยภาครัฐและเอกชน ระยะเวลาการจ้างงาน 1 ปี เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 โดยรัฐสมทบค่าจ้าง 50% และนายจ้างจ่ายค่าจ้าง 50% ขอเรียนเชิญผู้ที่จบการศึกษาใหม่ อายุไม่เกิน 25 ปี หรือจบการศึกษาปี 2562 หรือปี 2563 และนายจ้างเจ้าของสถานประกอบกิจการเข้าร่วมโครงการดังกล่าว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดราชบุรี
หมายเลขโทรศัพท์ 032 322 261 ถึง 2
หรือที่ www.จ้างงานเด็กจบใหม่.com
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ร่วมรณรงค์และสนับสนุนการสวมใส่ผ้าไทยทุกวันอังคารและวันศุกร์
กสรกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน 1506 สายด่วนแรงงานของประชาชน